สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ วิดีโอรีวิวในช่องของเรา ในวันนี้จะเป็นรีวิวโน้ตบุ๊กในกลุ่มของ Lenovo Family นะ จะเป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งถัดมาจากการรีวิวครั้งที่แล้วก็คือตัว Lenovo IdeaPad ตัว สิบสาม นิ้ว วันนี้จะถึงคิวครับของตัว Lenovo อีกตัวหนึ่งนั่นก็คือตัว Lenovo ThinkPad เอ็กซ์ สิบสาม Gen ห้า อืม ก็คือตัวนี้นั่นเอง เป็นโน้ตบุ๊ก สิบสาม นิ้วอีก ตัวหนึ่งนะครับ ที่มีความ น่าสนใจนะ น่า น่าใช้ น่าลอง ก็เอามารีวิวให้ดูนะครับ ซึ่ง ความจริงตัว ThinkPad เอ็กซ์ สิบสาม ตัวเนี้ยมันเป็นโน้ตบุ๊กในกลุ่มของ สาย commercial นะ นั่นก็คือในกลุ่มของสาย Business แต่ ผมอะได้มีโอกาสไปเจออยู่ร้านหนึ่งนะใน Shopee ซึ่งจะไม่พูดก็ไม่ได้ก็คือร้าน ร้านนี้ ร้านนี้ครับเขาขายตัวนี้อยู่แล้วผมก็สั่งมานะครับ ได้ในราคาที่แบบค่อนข้างดี ใครเห็นใครเห็นคลิปนี้ก็ลองไปลองไป search ดูนะเผื่อสนใจนะครับ ตัว ThinkPad เนี่ยอย่างที่เรารู้กันว่ามันเป็น โน้ตบุ๊กสายธุรกิจหรือว่าโน้ตบุ๊กองค์กร ซึ่งเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็น ตัวมันเนี่ยตาม ร้านโน้ตบุ๊กทั่วไปสักเท่าไหร่นะครับ คือเราจะต้องทำการสั่งซื้อหรือว่าทำการออเดอร์นะเป็นพิเศษ มาจาก Lenovo อีกทีนึง แต่ทีเนี้ยพอร้านนี้เขาเอามาขายผมก็เดาว่าน่าจะเป็น โน้ตบุ๊กที่เป็นตัว ซี ที โอ Spec แล้วมีการสั่งเข้ามาเป็น ล็อตใหญ่ๆนะครับ อาจจะมา ขายตามพวก โครงการต่างๆ หรือว่าหน่วยงาน รัฐต่างๆ แล้วน่าจะมีปริมาณที่แบบเหลือมานะครับ เหลือมาจากล็อตใหญ่นะ ก็เอามาทำการ ขายอีกทีหนึ่ง ซึ่ง ได้ ของเนี่ยเป็นของใหม่แน่นอนนะครับ สภาพเนี่ยใหม่แน่นอน ไม่ได้เป็นโน้ตบุ๊กที่ผ่านการใช้งานแน่นอนนะ อันนี้ผมการันตีเพราะว่าผมซื้อมาใช้แล้วก็ตามที่เห็นนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู ดีไซน์รอบเครื่องกันก่อนแล้วกันนะครับ ตัว ThinkPad เอ็กซ์ สิบสาม Gen ห้า ตัวเนี้ย ดีไซน์มันนะครับจะเหมือนกับตัว ThinkPad เอ็กซ์ สิบสาม Gen สี่ เหมือนกันเป๊ะๆนะครับ เพราะว่าผมได้มีโอกาสไป ลองจับตัว ThinkPad เอ็กซ์ สิบสาม Gen สี่ แล้ว แล้วก็ เราเอาเครื่องมาวางเทียบกันแล้ว เอามาลองแบบเปิด อ่ะเปิดเทียบกันแล้วก็คือไม่ว่าจะเป็นขนาดกว้างคูณยาวคูณสูง หรือว่าตำแหน่งพอร์ตต่างๆ แทบจะเรียกว่าเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเลย ทั้งข้างบนข้างล่างนะครับ แทบจะเหมือนกันทุกประการดังนั้น ถ้าเกิดใครใช้ตัว เอ็กซ์ สิบสาม Gen สี่ อยู่ แล้วคุณอยากจะเปลี่ยนมาใช้ตัว Gen ห้า เนี่ย ก็บอกขอบอกว่าคุณอาจจะได้ดีไซน์เดิมนะ ดีไซน์จะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ เรามาเริ่มต้นจากในส่วนของฝาหลังกันก่อนนะครับ ฝาหลังนะครับ เราก็จะเห็นตัว Lenovo โลโก้ Lenovo อยู่ตรงขวาล่าง ส่วนซ้ายบนเนี่ยเราจะเห็น ตัว Lenovo ThinkPad แบบนี้นะครับ ทางซ้ายบน แล้วก็ในส่วนของตรงกลางข้างบนเนี่ย เราจะเห็นในส่วนของตัว ติ่งนะครับ ติ่งตรงตรงเว็บแคมนะ มีสกรีนคำว่า เอ็กซ์ สิบสาม อยู่นะครับ ซึ่งก็ ดูสวยดีแปลกตานะครับ สีที่ใช้นะครับ เป็นสีอ่าเขาเรียกว่า Deep Black นะ สี Deep Black เนี่ยก็จะเป็นสีที่ ออก ไปทางโทนสีดำๆนะครับ ทางโทนสีดำ อ่า ถ้าเทียบกับตัว ไอตัว ThinkPad Gen ก่อนๆเนี่ย สีมันจะดูเป็นสีสี gray มากกว่านี้นะครับ ตัวนี้สีมันจะออกแบบสีดำเลยนะ ออกสีดำ ดำด้าน อย่างเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็ เรื่องของวัสดุนะครับ ตัวนี้เขาใช้เป็น วัสดุแมกนีเซียมนะครับ ซึ่ง มี มีการ บอกว่า โน้ตบุ๊กตัวนี้เป็นผลิตจาก วัสดุรีไซเคิล นะครับ ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว แมกนีเซียม อลูมิเนียม แล้วก็พลาสติกนะครับ ผลิตมาจากรีไซเคิลทั้งหมด รวมถึงชิ้นส่วนข้างในด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นพวก อะไรอะไอ้พวก ลำโพงเงี้ย ตัวอย่างเนี่ยลำโพงเนี่ยก็ผลิตจากพลาสติกรีไซเคิลนะครับ ซึ่ง เขาก็ให้ความสำคัญในเรื่องของอการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเนาะ ก็เป็นจุดหนึ่งที่เป็น จุดโฆษณาแล้วกันของ ของเจ้าโน้ตบุ๊ก ThinkPad ตัวนี้นะครับ มาดูทางด้านซ้ายของตัวเครื่องหน่อยนะครับ ทางด้านซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยเราจะเห็นถึง พอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับ สองพอร์ต ซึ่งสองพอร์ตเนี้ยเป็น Type C แบบ Thunderbolt สี่ นะครับ Thunderbolt สี่ ทั้งคู่เลยนะครับ ดังนั้นก็เราได้เราได้พอร์ต Type C จะเป็นของดีนะ Type A ก็ตัวนี้ได้เป็น Super Speed ห้า กิกะบิตนะครับ แล้วก็ได้เป็นในเรื่องของตัว Device Charge ด้วย นั่นก็คือว่าถึงเครื่องจะปิดอยู่ ถ้าเกิดคุณใช้พอร์ตนี้ในการเสียบชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะชาร์จไฟได้ แล้วถัดมาจะเป็นพอร์ตหูฟัง สามจุดห้า นะครับ แล้วก็ทางนี้พอร์ตยาวๆเนี่ยเป็นพอร์ตเสริมนะ เป็นพอร์ตเสริมนะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่มีมา มาดูทางด้านขวาตัวเครื่อง ทางด้านขวาก็จะเห็นพอร์ตอยู่แค่สองพอร์ตนั่นก็คือ Type A แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ นะ Type A ตัวนี้ก็เป็น Type A ห้า กิกะบิตเหมือนกันนะครับ แต่ว่าชาร์จไฟไม่ได้ ชาร์จไฟไม่ได้นะพอร์ตนี้ แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ Kensington Lock นะครับ ซึ่งการดีไซน์อย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคนะ แต่ว่าติดขัดใจในเรื่องของตัว เอช ดี เอ็ม ไอ ที่เอามาไว้ฝั่งนี้นะ ความจริงเอาเอาเอา เอช ดี เอ็ม ไอ ไปไว้ฝั่งนู้นดีกว่านะครับ เอา เอช ดี เอ็ม ไอ ไว้ฝั่งนู้น คืออาจจะแบบเป็นอ่า Type Type C หนึ่งพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งพอร์ต แล้วก็ Type A หนึ่งพอร์ต แล้วฝั่งนี้ก็อาจจะเอา Type C มาไว้ตรงเนี้ยพอร์ตหนึ่งอ่า ถ้าอย่างเงี้ยมันดูลงตัวเยอะเลยนะ แต่ก็เขาก็ดีไซน์มาแบบนี้แหละ ดีไซน์มาแบบนี้แล้วอ่ะทำอะไรไม่ได้เนาะ ก็ลองสังเกตดูแล้วกันครับ ถ้าต้องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ฝั่งนู้นเนี่ย จะถนัดกันไหมอ่ะ ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อเมาส์แล้วก็ใช้งานเนาะ ก็ยังพอได้อยู่แหละเนาะ สายก็อาจจะไม่ได้เกะกะมากนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดใครเป็นสายที่แบบต่อจอต่อจอด้านซ้าย ต่อจอด้านซ้าย เครื่องต้องอยู่ด้านขวาเงี้ยต้องเสียบด้านนี้ อาจจะอาจจะลำบากนิดนึงอ่ะมาดูทางด้านหลังหน่อยนะครับ ทางด้านหลังของตัวเครื่องนี้ก็จะเห็นถึงช่องระบายอากาศนะครับ ช่องระบายอากาศก็อยู่ทางนี้ ก็คืออ่าพ่นออกมาทางด้านหลัง แต่เวลาเราทำงานเนี่ยเราต้องเปิดฝาขึ้น เท่ากับว่าพ่นใส่จอนั่นเองนะครับพ่นใส่จอ เดี๋ยวนี้ก็นิยมพ่นใส่จอนะไม่รู้ เป็นดีไซน์เป็นดีไซน์นะครับ มีแกนฝาพับสองข้างซ้ายขวาเป็นทำจากโลหะนะ เป็นเหล็ก ทั้งคู่ก็ไว้ใจได้ในเรื่องของความแข็งแรงของบานพับโน้ตบุ๊ก Lenovo เนี่ยตัวที่เป็นตระกูล ThinkPad เนี่ยเรื่องของฝาพับตรงนี้คือเขาให้ความสนใจในเรื่องของความทนทานของฝาพับเป็นพิเศษนะครับ เขาก็จะมีการใช้วัสดุที่เป็นเหล็กแบบนี้ เพราะว่ามันจะได้แบบทนทาน ในส่วนนี้ผมไม่เคยเห็นมันพังเลย ผมไม่เคยเห็นพัง ที่ผมเคยเห็นพังนะ ก็คือตัว body ก็คือตัวนี้ไม่พัง แต่ตัว body เนี่ยพังก่อน ตัว body ที่เป็นตัวรับรับแรงงัด งัดขึ้นงัดลง ตัว body ตรงนี้พังก่อนแตกก่อนนะ แต่ฝาตรงนี้เป็นฝาแล้วข้อพับตรงนี้ไม่เป็นไร ต้องไปเปลี่ยน body เปลี่ยนเปลี่ยนข้อล็อกใหม่ พอเปลี่ยนข้อล็อกใหม่ปุ๊บมันก็กลับมาใช้ได้ คือกลายเป็นว่า body เนี่ยจะจะไปก่อนขานั่นเองนะ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่อ่าเป็น จุด จุดข้อแข็งนะครับ จุดแข็งของตัวโน้ตบุ๊ก ThinkPad นะ มาดูใต้เครื่องหน่อย ใต้เครื่องก็ ไม่มีอะไรมากนอกจากที่อยู่ของช่อง ระบายอากาศหรือว่าช่องลมเข้า Air Intake ฝั่งนี้นะครับ มองเข้าไปเนี่ยเห็นพัดลมตัวเดียวอยู่ทางด้านซ้ายตรงนี้ พัดลมก็ขนาดขนาดเล็กอยู่พอสมควรนะครับ ลมเนี่ยก็สามารถออกทางด้านด้านนี้ได้ด้วยนะ นอกจากออกทางด้านหลังแล้วเนี่ยก็ออกทางด้านนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ช่อง ก็มีแค่นี้นะลมเข้านะครับ แล้วก็ รูลำโพง รูลำโพงไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับรูลำโพงจะอยู่ข้างใน แล้วตรงนี้ก็เป็นยางรองขนาดยาวแล้วก็ขนาดใหญ่นะครับ ให้ความ เรื่องของการรับน้ำหนักได้ค่อนข้างดีนะครับ ระวางตัวเครื่องแบบนี้ปึ๊บก็แน่นอนครับ แน่นตึกดีนะ เรื่องของการติดรอยในติดรอยนิ้วมือ ติดรอยลายนิ้วมือเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่ามันก็ติด พอมันเป็น deep black เวลา มือเรามันๆจับเข้าไปก็จะเห็น ลายนิ้วมือได้ ง่ายนะครับ อยู่เหมือนกันนะ แต่ก็เช็ดออกได้ไม่ยากเช่นเดียวกัน ถ้าคุณ เป็นคนขี้รำคาญในเรื่องของลายนิ้วมือก็สามารถเช็ดออกได้นะครับ คือสีดำแบบนี้ดำลึกๆแบบนี้ มันก็จะเห็นรอยง่ายแหละ ถ้าเทียบกับพวกพวกสี gray กับสี silver พวกนี้ ก็จะพวกนี้จะติดติดรอยได้ยากกว่าถูกไหมจะไม่ค่อยเห็นลายนิ้วมือ ถ้าเกิดตัว body มันสว่างอย่าง silver อย่างนั้นนะ ลายนิ้วมือเขาก็จะเห็นเห็นได้น้อยกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดสีมันแบบสีมันดำลึกๆหน่อย อย่างสี gray อย่างเงี้ย ก็จะอาจเห็นได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะสีดำ deep black แบบนี้เห็นได้ง่ายเห็นได้ง่ายแน่นอนนะครับ แต่ผมเป็น โชคดีอยู่อย่างครับ ผมเป็นพวกที่ นิ้วมือไม่ค่อยมีเหงื่อสักเท่าไหร่ เวลาจับก็จะไม่ค่อยติดลายนิ้วมือได้ง่ายนัก เว้นแต่ว่าจะไปเอามือไปหยิบขนม มากิน แน่นอนมันก็จะติดติดลายนิ้วมือนั่นเอง มาดูข้างในกันนะครับ ข้างในก็ จะเจอกับ หน้าจอขนาด สิบสามจุดสาม นิ้วนะครับ ความจริงหน้าจอนี้เป็นหน้าจอ Anti-glare นะ ไม่ได้เป็นจอเงาแบบนี้ สาเหตุที่มันเงาแบบนี้นะครับ เป็นเพราะว่าผมไปติดฟิล์มกระจกมา ผมไปสั่งฟิล์มมาปิดมาปิดหน้าจอนะครับ มันก็เลยเป็น เป็นเงาแบบนี้นะ แต่ของจริงจะไม่เงานะครับ ตัวสเปคหน้าจอนะครับ จะเป็นหน้าจอ ไอ พี เอส ขนาด หนึ่งร้อย sRGB นะครับ ความละเอียดหน้าจอก็คือ อ่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบคูณหนึ่งพันสองร้อย ครับ อัตราส่วน สิบหกต่อสิบ นะครับ ความสว่างหน้าจอ สี่ร้อย nit แล้วก็ ตัวจอเนี่ยมาพร้อมกับกล้องเว็บแคมที่มีม่านชัตเตอร์ปิดเปิด แบบนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะเข้าตัว Windows เนี่ยเราก็แค่กดสแกนลายนิ้วมือเข้าไป มีปุ่มสแกนลายนิ้วมืออยู่ตรงนี้นะครับ ขอบจอซ้ายขวานะครับค่อนข้างเล็ก ข้างบนอาจจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยเหตุผลเพราะว่ามันเป็นที่อยู่ของ กล้องเว็บแคมนะครับ ก็อาจจะใหญ่ขึ้นมา ส่วนทางด้านล่างเนี้ย มาไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ เทียบกับหัวแม่โป้งก็เล็กกว่าหัวแม่โป้งอยู่ค่อนข้างเยอะ ก็จัดว่าไม่ใหญ่มากนะครับ ตัวสีจอ เป็น ไอ พี เอส แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ sRGB นะครับ ความสว่าง สี่ร้อย nit ก็คือสว่างค่อนข้างมาก เพียงพอกับการใช้งาน โน้ตบุ๊กทั่วไปอยู่แล้วนะครับ กับการใช้งานภายในสถานที่นะครับ ถ้าใช้งานภายนอกภายนอกอาคารอะไรอย่างเงี้ย ก็ อาจจะต้องมีแบบ แสงไม่พอกันบ้าง ซึ่งเป็นเรื่องปกติแล้วนะครับ มาดูคีย์บอร์ดกันหน่อยนะครับ คีย์บอร์ดก็จะเป็นคีย์บอร์ดตามสไตล์ของ Lenovo คีย์บอร์ดนะครับ ก็จะเป็นออกแนวเป็นตัว U อ่าป่องๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมันก็จะมี อาการอันแอนของปุ่มปุ่มก็จะแอนแอนเพื่อที่จะ อรองรับ ในเรื่องของนิ้วมือเราที่นิ้วมือเรามันไม่ มันไม่เรียบอยู่แล้วนะ มันก็มีตุ่มถูกไหมมีติ่ง ตัวคีย์บอร์ดตรงนี้มันก็จะแบบ แอน รับติ่งนิ้วเราด้วยนะครับทำให้เรารู้สึกว่าตอนเราแตะเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะสัมผัสได้ทั้งนิ้วเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นการใส่ใจเล็กๆน้อยๆของ Lenovo นะ ซึ่งเป็นแบบนี้เหมือนกันทุกรุ่นนะครับ ทุกรุ่นเลยไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะ ใช้คีย์บอร์ดเหมือนกัน เรื่องของระยะการกดหรือ feel ของคีย์บอร์ดเนี่ย ตัวที่เป็นตัว ThinkPad แบบนี้ ปุ่มกดมันจะกดค่อนข้างมันมือ มันจะมันมันจะรู้สึกว่ามันมือมากกว่า โน้ตบุ๊กที่เป็น ตัว สายคอน sumer ทั่วไปนะครับ มันจะดู ดูแน่นดู firm นะ แล้วก็มีความ กรึบกรึบอยู่ทำให้เรา รู้สึกถึงความ เวลาพิมพ์แล้วเราจะสนุกกับมันนะครับ คีย์บอร์ดตัว ThinkPad ตัวเนี้ยจะสนุกกว่าตัวคีย์บอร์ดทั่วไปนะครับ เทียบได้ อันนี้ก็จะเป็นตัว สิบสาม นิ้วเหมือนกันนะครับ แต่เป็นตัว IdeaPad ซึ่ง คีย์บอร์ดเนี่ยเวลาพิมพ์เข้าไปเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันจะ นิ่มกว่านะครับ อันนี้ลองนี่นะ มันจะนิ่มกว่าตัว ThinkPad นะครับ Lenovo IdeaPad เนี่ย จะนิ่มกว่าหน่อยนะ แต่ก็ก็ยังมีในเรื่องของความ firm อยู่นะครับ แต่ตัวนี้ก็จะจะแข็งกว่าจะรู้สึกแน่นกว่านั่นเอง ซึ่งมันก็เป็นถือว่าเป็นคนละเกรดนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าแบบนี้ไม่ดีนะ แบบนี้ก็ดีนะครับ ดีในระดับของ โน้ตบุ๊กสายคอน sumer ทั่วไปนะครับ ตัวคีย์บอร์ดครับ ก็จะมีไฟคีย์บอร์ดมาให้ สาม ระดับ สาม ระดับก็ไม่เชิงนะ สอง ระดับกับ หนึ่ง auto แล้วกัน ก็คือ อ่า อันนี้ปิดใช่ไหม อันนี้เปิดสว่างน้อย สว่างมาก แล้วก็ ปิด อ๋อ ไม่มี auto แฮะ ขออภัยนะครับ เป็นไฟ สอง ระดับ สว่างน้อย แล้วก็สว่างมากครับ ถ้าแบบ auto ตัวนู้นจะมี auto เนาะ ตัวนี้ไม่มี auto นะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ เป็นข้อสังเกตนะ ตัวนี้จะไม่มี auto ตัวลำโพงนะครับ จะอยู่ทางซ้ายขวา ของคีย์บอร์ดแบบนี้นะ ทำให้ลำทำให้เสียงเนี่ยมันจะออกมาจากทางด้านบนนะครับ มันก็จะได้ได้ได้ ได้ยินเสียงที่ค่อนข้างชัดเจน เป็นเสียงแบบ Quality Base จากลำโพงโดยตรงนะ ซึ่งมันจะต่างกับตัวลำโพงที่ออกทางใต้เครื่อง ลำโพงที่ออกทางใต้เครื่องเนี่ย มันจะใช้เขาเรียกว่าเทคนิคเทคนิคของการสะท้อนเสียง ทำให้เราได้ยินเสียงที่มันมีมิติอีกรูปแบบหนึ่ง แต่ถ้าเกิดลำโพงอยู่ทาง ด้านบนแบบนี้ เข้าหูเราโดยตรงเลย นั่นหมายความว่า Quality Base เนี่ยคือมาจากลำโพงล้วนๆนะครับ ไม่ได้ใช้เทคนิค ในการสะท้อนเสียงแต่อย่างใด อันนี้ก็ ถือว่าเป็นความท้าทายนะ การที่คุณเอาลำโพงไว้ข้างบนเนี่ย แปลว่าลำโพงคุณเนี่ยต้อง ได้แบบเขาเรียกอะไรนะ ต้องคุณต้องมั่นใจนิดมั่นใจพอสมควรครับว่าเสียงเข้าหูได้ตรงเลยมันต้องดีนะ ไม่งั้นขายหน้าแย่นะครับ คลิปนี้ยังไม่ได้เป็นคลิปลองของเนาะเป็นแค่อ่ะรีวิวให้ดูนะครับ อาจจะยังไม่ได้ยินเสียงในตอนนี้นะ ต่อมานะครับตัว Touchpad ก็จะเป็น Touchpad สไตล์ ThinkPad นะครับ ก็คืออาจจะแคบหน่อยนึง เพราะว่าเขาต้องเอาพื้นที่ให้กับปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวาที่เอาไว้ใช้กับตัว อ่า ThinkBall ตัวนี้นะครับ มันก็จะใช้ในการคลึงแล้วก็คลิกคลึงแล้วก็คลิกเนาะซึ่ง อันนี้ถ้าเกิดใครถนัดใช้ ThinkBall เนี่ย ก็จะชอบนะครับ ก็จะชอบ ตรงนี้กัน แต่สำหรับผมที่ ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ก็จะยังไม่มีความถนัดในการใช้ ThinkBall สักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็มีดีกว่าไม่มีนะครับ มีไว้ก็ อาจจะเอาไว้ทำในเรื่องของงานที่ต้องการมือนิ่งๆ นิ่งๆจริงๆเนี่ยละเอียดจริงๆในการใช้เนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับ มันก็จะนิ่งนิ่งกว่าใช้แบบนี้นะ แบบนี้อาจจะไม่นิ่ง อาจจะไม่นิ่งมากนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละท่านเนาะบางทีเราอยากไม่อยากจะเอามือขยับมาก เราใช้แค่นี้คนที่ถนัดพิมพ์สัมผัสไม่อยากจะเอามือขยับไปไหนแล้วจะอยู่แค่นี้นิ้วจะอยู่แค่นี้ เราก็จะทำอย่างเงี้ยเราก็จะอยู่แค่นี้เราก็จะทำอย่างเงี้ย <laughs> ทำอย่างเงี้ยแล้วก็จะอยู่แค่นี้เออมันก็จะรู้สึกถนัดในอีกอีกมุมนึง แต่สำหรับเราที่แบบไม่ได้พิมพ์สัมผัสเก่งๆนะครับ ก็จะยังเลื่อนมือไปเลื่อนมือมาหรือว่าเลื่อนกลับไปใช้เมาส์ที่เป็นตัวต่อแยกอยู่ดีนะครับ มาดูสเปคกันหน่อยนะครับ สเปคตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับ Intel Core Ultra ห้า นะครับ รหัส หนึ่งสามห้า ยู เป็นแบบ สิบสอง core สิบสี่ thread นะครับ ก็คือมี สิบ มี สิบ E core แล้วก็มี สอง P core นั่นเองนะหรือ สี่ มี แปด E core กับมี สี่ P core แล้วแกนะ ก็คือ เป็น สิบสอง core สิบสี่ thread เออ งงไหมเนี่ย งงงงงงกี่ P กี่ E จำไม่ได้แล้ว แต่ก็ประมาณนี้แหละเนาะ แล้วก็ตัวแรมมากับแรม ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ นะครับ bus หกพันสี่ร้อย ขนาด สิบหก กิกนะ ก็ถือว่าให้มาในระดับที่ เพียงพอกับการใช้งานแน่นอนนะครับ มาถือว่าเยอะสำหรับผมคำว่า สิบหก กิก ยังเยอะอยู่นะครับ ยังไม่เรียกว่าไม่เรียกว่าน้อยนะ แต่เดี๋ยวนี้มาตรฐานใหม่ สิบหก กิกคือมาตรฐานใหม่นะครับ แปด กิกคือคือน้อยนะครับ แปด กิกคือน้อย สิบหก กิกคือ เพียงพอนะค่อนมาทางเยอะนะกับการใช้ทำงานทั่วไปนะครับ เอส เอส ดี นะครับ ก็เป็นขนาด ห้าร้อยสิบสอง กิก อันนี้ก็ให้มาระดับกลางๆแล้วกันเนาะไม่ได้ให้หนึ่งเทรามา แต่ถ้าเกิดใครไม่พอใจ เอส เอส ดี มันเป็นอะไรที่สามารถถอดเปลี่ยนได้สำหรับโน้ตบุ๊กสาย พี ซี ทั่วไปนะครับ ถ้าใครไม่ได้ใช้ MacBook เนี่ย หรือว่าคุณไม่ได้ใช้ตัว อ่า คอมพิวเตอร์ พี ซี ที่เป็นแบบ อ่าอ่า solder บนบอร์ดทุกชิ้นจริงๆอ่ะ ซึ่งส่วนใหญ่จะเจอกับพวกกลุ่มโน้ตบุ๊กที่เป็น Ultra Thin Ultra Light เล็กบางเบาจริงๆ ถึงจะ อ่าถึงจะแบบอะไรนะบักกีตัว อ่า ทุกอย่างลงบนบอร์ดหมดแม้แม้กระทั่งจะเป็น เอส เอส ดี ก็ตามอันนั้นก็อาจจะลำบากนิดนึง ตัว Wi-Fi ก็มากับ Wi-Fi หก อี นะครับ มี เอ็น พี ยู แล้วนะ Neural Engine นะครับ มันก็จะทำงานร่วมกับตัว Copilot Plus ถ้าเกิดเราเปิด Copilot มา มันก็จะเรียกการใช้งานของตัว เอ็น พี ยู นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ อาจจะ turn on ไปปุ๊บ ซึ่งอันนี้ก็ ต้องลองดูนะว่าคุณได้ใช้ในส่วนของ เอ็น พี ยู มากน้อยแค่ไหนสำหรับงานที่คุณทำนะครับ สำหรับผมเนี่ยได้มีโอกาสใช้ เอ ไอ ในเรื่องของข้อมูลเป็นหลักก็คือพวกพวก เอ ไอ ที่อาจจะมีนาย Copilot ใช้ในเรื่องของการ search หาข้อมูลถามตอบเป็น Assistant นะ ใช้ในเรื่องของการแปลภาษา create ภาพนะครับ ผมก็ใช้แค่ประมาณนี้สำหรับงานออฟฟิศของฝั่งผมนะ แต่สำหรับท่านอื่นๆที่เป็น professional ในเรื่องของการทำพวก กราฟิก เอ ไอ ต่างๆ ก็อาจจะใช้ในเรื่องของตัว เอ็น พี ยู ค่อนข้างเยอะนะครับ ต่อมาตัว จี พี ยู ครับ จี พี ยู ตัวเนี้ยมาพร้อมกับ Intel Graphics ครับ Intel Graphics เนี่ยที่มาพร้อมกับ Core Ultra มันก็คือตัว จี พี ยู on board ระดับเริ่มต้นนะครับ ที่ผมเคยเล่าให้ฟังในในในคลิปก่อน ตัวอ่า Intel Core Ultra นะครับ จะมี จี พี ยู ที่เป็นตัว Intel Graphics ถ้าเทียบเนี่ยเทียบกับ Core i Core i มันจะเป็น Intel ยู เอช ดี กับ Intel Iris เอ็กซ์ อี ถูกไหม แต่ถ้าเป็นตัว Core Ultra มันจะเป็นอ่า Intel Intel Arc นะครับ แต่มันจะมี Intel Arc ที่เป็นตัวเริ่มต้นที่เขาเรียกว่า Intel Graphics นะครับ หรือว่า Intel Arc แปดสิบ อี เอส หรือว่า Intel Arc เก้าสิบ อี เอส ซึ่งตัวเนี้ยมันก็ดีกว่า Intel ยู เอช ดี ขึ้นมาพอสมควร แต่ว่าก็ยังสู้ Iris เอ็กซ์ อี ไม่ได้ อืมส่วนตัวตัว จี พี ยู ที่ติดมากับ Core Ultra ที่เป็นตัว High เราจะได้ Intel Arc Graphics อ่ะมันจะได้ชื่อเต็มเลยว่า Intel Arc Graphics ซึ่งอันนั้นอ่ะจะมีประสิทธิภาพที่ <coughs> ดีกว่า Iris เอ็กซ์ อี นะครับ อยู่ราวๆประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้เนาะซึ่งก็แตกต่างกันพอสมควร แต่ว่าตัว Intel Graphics ตัวนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่ ถ้าคุณไม่ได้เป็นพวกสายทำงานกราฟิก ทรี ดี จ๋าหรือว่าทำในเรื่องของ render งานจ๋าๆเลยที่จะต้องใช้ จี พี ยู ในการ render ด้วย หรือว่าทำในเรื่องของ gaming เลย เล่นเกมจ๋าเลยแน่นอนก็จะตอบโจทย์ไม่ได้สำหรับตัว Intel Graphics มันแค่ระดับเริ่มต้นนะครับโน้ตบุ๊กสายทำงานนะครับทำงานก็คือในเรื่องของทำงานทั่วไปนะครับทำงานออฟฟิศทั่วไปทำงานแบบสาย office working นะทั่วไปเลย ไม่ได้เป็น graphic design ไม่ได้เป็นพวกอ่าครีเอทีฟหรือว่าเป็นพวกสาย creator ที่ต้องใช้พวก จี พี ยู สูงๆอาจจะต้องแยกแยกแยกเรื่องนิดหนึ่งนะครับอ่ะน่าจะประมาณนี้ในเรื่องของสเปค ก็ขอจบคร่าวๆแล้วกันนะในเรื่องของรีวิวรอบเครื่องนะครับ กับเจ้าโน้ตบุ๊กตัวอ่า ThinkPad เอ็กซ์ สิบสาม Gen ห้า ตัวนี้นะครับ มันมีความน่าสนใจตรงที่ว่ามันเป็นโน้ตบุ๊ก สิบสาม นิ้ว ซึ่งในตลาดเราเนี่ยเห็นไม่ค่อยเยอะแล้วกับโน้ตบุ๊ก สิบสาม นิ้วแบบนี้นะครับ ก็มีเหมือนกันนะ มีเหมือนกันบางยี่ห้อก็ยังเห็นโน้ตบุ๊ก สิบสาม นิ้วอยู่ แต่ก็เห็นไม่เยอะแล้วสำหรับ Lenovo เนี่ยตอนนี้ก็เห็นอยู่ สอง รุ่นก็คือตัวตัวนี้นะครับ เอ็กซ์ สิบสาม กับตัว Lenovo ตัวที่เป็น IdeaPad ห้า สิบสาม นิ้ว ทั้ง สองตัวก็เป็นโน้ตบุ๊กสาย Consumer แล้วก็ Commercial เนาะที่เขาต่างกัน IdeaPad เป็น Consumer ThinkPad เป็น Commercial นะครับ น้ำหนักเนี่ยก็ต้องบอกว่าตัว ThinkPad จะหนักกว่าอยู่หน่อยนึงนะครับ ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยตัว IdeaPad จะเบากว่า น่าจะหนักกันอยู่ต่างกันอยู่ประมาณขีดสองขีดอะนะน้ำหนักจริงมันตามสเปค มันก็อิงลำบากนะ อันนี้มันก็บอกว่าหนัก หนักโลสองขีด อันนี้ก็บอกหนักหนักโลสองขีดเหมือนกัน แต่ทำไมจับจริงๆแล้ว ตัว ThinkPad หนักกว่าก็ ไม่รู้เหมือนกัน ThinkPad หนักกว่านะครับ แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้หนักมากมายเนาะ โลสองขีดมันก็คือเบาแหละนะครับ เรื่องของการพกพาเนี่ยก็คือแบบสะดวกอยู่แล้วนะ เน้นในเรื่องของ อ่าพกพาทำงานนอกสถานที่เป็นหลักนะครับ แล้วก็มีขนาดเล็กนะครับ หยิบสูหยิบฉวยจับใส่กระเป๋า ค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็ มีความแข็งแรงทนทานนะการออกแบบมาเพื่อการทำงานที่ ทนทานแข็งแรง แล้วก็เป็นการออกแบบที่เน้นในเรื่องของ ภาพลักษณ์แล้วก็ความน่าเชื่อถือนะครับ การที่คุณใช้โน้ตบุ๊ก ไอ บี เอ็ม เนี่ยกับสาย Business เนี่ยคุณจะได้ เรื่องของภาพลักษณ์ในเรื่องของการความน่าเชื่อถือ ความเป็นมืออาชีพนะความเป็น professional นะครับ ก็ต้องใช้โน้ตบุ๊ก ThinkPad ตัวนี้นั่นเองนะ ก็ลองดูนะครับ อันนี้เอามารีวิวให้ใครสนใจ ขอย้ำนะครับ ตอนนี้ถ้าเราซื้อในเว็บไซต์ คุณก็จะหาอยู่ได้ราคาประมาณ ห้าหมื่นสองพัน นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณหา Shopee ตอนนี้นะ คุณจะได้ราคานี้ครับ ไปหาดูนะ ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับร้านผมนะ แต่ผมแค่เห็นว่ามันเป็นโอกาสนะครับ เสียดายนะ ถ้าเกิดใคร อยากได้อยู่ ก็จะได้แบบ ได้ของดีราคาถูกแต่ประกันมันเดินไปแล้วนะ ซึ่งประกันมันก็ เหลือจริงๆนะเนี่ยเหลือจริงๆเนี่ย วันที่หนึ่งเดือนเจ็ดปีสองพันยี่สิบแปดนะ เหลืออีกสองปี สองปีครึ่งอ่ะอ่ะอีกสองปีหกเดือนน่ะ ก็ประกันเหลือเยอะอยู่นะครับเหลือเยอะอยู่นะ อันนี้ก็ ลองสังเกตดูแต่เครื่องเนี่ยใหม่แน่นอนนะครับเครื่องสภาพเนี่ยใหม่กิ๊บแน่นอนยังไม่ผ่านการใช้นะดูคีย์บอร์ด ดู touchpad ที่ผมใช้แล้วนะ สภาพเป็นไงดูคีย์บอร์ดดู touchpad ครับดูงาน คือ ถึงจะผ่านถึงจะผ่านมือมาบ้างก็แต่ว่าคุณได้ราคาเนี้ยผมว่า อย่าไปคิดเยอะ ถ้าคุณมีเงิน แล้วคุณต้องการที่จะซื้อโน้ตบุ๊กสิบสามนิ้ว แล้วคุณต้องการโน้ตบุ๊กที่เป็นโน้ตบุ๊กสาย commercial โน้ตบุ๊กสาย business โน้ตบุ๊กทำงานนะครับ ไม่อยากได้สาย consumer ไม่อยากได้ตัวตัวแบบแบบนี้คุณไม่อยากได้แบบนี้ ก็ ซื้อได้นะครับราคาไม่แพงด้วย เสียดายโอกาสนะถ้าพลาดตรงนี้ไปก็ไม่รู้จะมีเข้ามาอีกหรือเปล่าเพราะดูแล้วเหลือไม่กี่เครื่องแล้วปัจจุบันที่ผมเห็นเนี่ยเหลือไม่เยอะแล้วนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะแนะนำให้เท่านี้แหละสำหรับใครที่เล็งๆหาโน้ตบุ๊กตัวนี้อยู่นะครับ ก็ขอจบการรีวิวครับกับเจ้า Lenovo ThinkPad เอ็กซ์ สิบสาม Gen ห้า นะครับ มาพร้อมกับ CPU Core Ultra นะครับ แล้วก็ตอนนี้ซื้อได้ในราคาที่จับต้องได้นะครับ ลองดูในแอปนะ ใครที่มาดูคลิปนี้หลังจากนี้ของหมดไปแล้วอย่าอย่าว่านะ อย่าว่ากันนะ ผมก็พยายามที่จะทำให้เร็วแล้ว พยายามที่จะทำแล้วส่งให้เร็วแล้วนะครับ ก็ลองดูนะ ส่วนใครที่แบบไม่ได้เดือดร้อน อยากได้อยู่แล้ว หาข้อมูล อยากเห็นตัวจริง หน้าเป็นหน้าตาเป็นยังไง ก็ตามนี้เลยครับ แต่ถ้าเกิดใครใช้ Gen สี่ อยู่นะครับ จะเปลี่ยนเป็น Gen ห้า ขอบอกเลยว่าเหมือนเดิมเป๊ะ ดีไซน์เหมือนเดิมเป๊ะนะครับ <laughs> ตัดสินใจดูเอาแล้วกัน จบแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เป็นอะไรก็ค่อยว่ากันนะ คลิปนี้ก็เรียบร้อยกับโน้ตบุ๊กอ่า Lenovo Family ครับ ThinkPad เอ็กซ์ สิบสาม Gen ห้า เจอกันใหม่คลิปหน้า ตัวไหนเอ่ย ตัวนู้นนะบ๊ายบาย